สวัสดีค่ะทุกคนกลับสู่channel นี้ของเราอีกครั้งแล้วนะคะ คนค้นจีนนะที่จะพาทุกคนไปค้นพบเรื่องราวมากมายต่างๆเกี่ยวกับคนจีนประเทศจีนนะคะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะคะในหลากหลายคลิปเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนไทยกัมพูชานะคะหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วนะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะระหว่างจีนและไทยนะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะปัจจุบันเราจะได้เห็นว่าคนจีนนั้นเริ่มมาเที่ยวที่ประเทศไทยลดน้อยลงเรื่อยๆนะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีการ เติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมากขึ้นหรือเปล่าในวินาทีนี้เราก็ยังไม่อาจที่จะสามารถคาดเดาได้นะคะก็ต้องรอดูกันต่อไป เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่าเอ้ยในปัจจุบันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างที่ที่ทำให้คนจีนนั้นเริ่มที่จะมาเที่ยวประเทศไทยลดน้อยลงเรื่อยๆนะคะจากข่าวที่ปรากฏนะคะที่เราเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียนะคะก็คือ โดยหลักๆนะคะประเทศจีนมองว่า ประเทศไทยนั้นไม่ปลอดภัยนะคะไม่ปลอดภัยเพราะไม่ว่าจะเป็นข่าวที่มีการเขาเรียกว่าอะไรนะคะควักตับไตไส้พุงหรืออะไรต่างๆนะเกยาวสื่อนะที่เขาคุยกันในช่วงนั้นที่แบบ ข่าวดังมากนะคะว่าเออมีการลักพาตัวนักท่องเที่ยวไปแล้วก็ไปเอาอวัยวะไปขายใช่ไหมคะในช่วงนั้นที่แบบดังมากแล้วก็เลย ทำให้คนจีนเนี่ยไม่กล้ามาที่ประเทศไทยเพราะว่ากลัวตัวเองจะโดนลักพาตัวไปนะคะและใน ปัจจุบันนี้นะคะเราอยู่ที่ประเทศจีนใช่ไหมคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งได้ไปเที่ยวที่ต่างเมืองต่างมณฑล ก็คือไปที่ซีอาน ก็ได้คุยกับ ผู้คนในในท้องที่นั้นเนาะเขาก็ถามว่าอ้าวเธอมาจากประเทศอะไรหรอก็บอกว่าอ๋อฉันเป็นคนไทยมาจากประเทศไทย แล้วเขาก็คุยเรื่องนี้นะเรื่องของความไม่ปลอดภัยที่ประเทศไทยว่าโอ๊ยฉันไม่กล้าไปหรอกประเทศไทยนะฉันกลัวจะโดนควักอวัยวะเอาไปขายนู่นนี่นั่นนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยคิดว่านักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวประเทศไทยเยอะมากแล้วก็ถือว่าประเทศไทยก็เป็นสถานที่ อันดับต้นๆเลยนะคะของนักท่องเที่ยวจีน คือเป็น destination แรกเลยว่าเอ้ยถ้าไปเที่ยวออกนอกประเทศเนี่ยฉันไปประเทศไทยทุกคนต้องไปประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยคือ ทั้งผู้คน nice นะคะเป็นเป็นมิตรแล้วก็ ของถูกนะของถูก พูดถึงมวลโดยรวมนะคะว่าของถูกนะ แต่ตอนนี้หลังจากที่มีข่าวเข้ามานะคนก็เริ่มที่จะอันดับแรกๆเลยก็คือคำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ทีนี้เราก็มาพูดคุยกันว่าทำไมคนจีนถึงให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยมากเลยนะคะ คือคนที่อยู่ประเทศไทยอยู่ที่เมืองไทยก็จะรู้สึกว่าประเทศเราก็ปลอดภัยดีนี่นะทำไมหรอมันมันไม่ปลอดภัยตรงไหนหรอ มันก็โอเคนี่สาธารณสุขหรือการคมนาคมต่างๆก็ก็โอเคนี่ก็ก็ดีกว่าอาจจะดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ เราอยู่ประเทศไทยเนาะเราชิน แต่ถ้าเรามามองในมุมของคนจีนที่อยู่ประเทศจีน ทุกคนจะบอกว่าประเทศจีนมันมันเป็นระบบคอมมิวนิสต์เนาะมันเป็นระบบแบบสังคมนิยม ถามว่ามันปลอดภัยไหมคือมันปลอดภัยมาก เออเราอยู่ที่นี่มาสามปีแล้วต้องบอกว่าที่จีนปลอดภัยจริงๆนะคือยกตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าเราบินไปที่ประเทศไทยเนาะไปลงเครื่องประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วเราต้องนั่งนั่งแท็กซี่ไปที่โรงแรม ในฐานะที่เป็นผู้หญิงเริ่มกลัวละอ่ะมันบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมอยู่ที่ประเทศไทยมันกลัว เออหรือแม้แต่ตอนคืนตีหนึ่งตีสองที่จะผู้หญิงที่จะเดินทางไปไหนคนเดียวเนี่ย มันมันกลัวมันเออมันบอกไม่ถูกอะถ้าเป็นผู้หญิงอะแต่แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ผู้ชายกลัวไหมนะแต่แต่ผู้หญิงอะน่าคิดว่าน่าจะไม่กล้าน่าจะกลัวมากกว่าความปลอดภัย เหมือน เออ คือไม่รู้สิมันมันมีความกลัวยังบอกไม่ถูก แต่ในขณะเดียวกันที่เราอะกลับมาจากประเทศไทยแล้วมาลงเครื่องที่ประเทศจีนนะตีหนึ่งตีสองตีสาม อันนี้ไม่เคยกลัวเลยมันมีความรู้สึกแบบไม่กลัวเลยนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรเหรอแปลกมากเนาะมันทำให้คนในประเทศอะรู้สึกไม่กลัวได้ขนาดนี้ได้ยังไงประเทศจีน คือจริงๆมันต้องกลัวสิการเดินทางคนเดียวของผู้หญิงคนหนึ่งอะ ที่เดินทางในช่วงกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองแต่ประเทศจีนทำให้คนไม่กลัวได้ หนึ่งคือ กฎหมายเขาแรงและมันไม่คุ้มนะคะที่ที่จะทำที่จะข่มขืนที่จะเอาลักทรัพย์หรืออะไรต่างๆมันไม่คุ้มเลยนะเพราะว่า คือการที่ทำอย่างนั้นไปก็ได้อาจจะไม่เท่าไหร่แล้วก็แต่การสูญเสียมันมากกว่าที่คิดเยอะนะไม่ไม่เพียงแค่ตัวเองเข้าคุกเนาะ แล้วมันส่งผลกระทบไปถึงลูกหลานหรือญาติพี่น้องที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ยเวลาเขาจะไปทำงานราชการหรืออะไรก็ตามแต่แต่ถ้าเขาค้นพบว่าอ้าวคุณมีญาติที่ติดคุก เขาก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับการคัดเลือกในการเข้ารับราชการได้อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน อย่างเช่นคนเป็นพ่อเนาะขับแท็กซี่แล้วแบบไปปล้นหรือข่มขืนผู้โดยสารลูกก็จะไม่มีโอกาสได้รับราชการอีกเลยตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นการทำผิดของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเขาเองนะที่ได้รับผลกระทบ มันรวมไปถึงลูกของเขาญาติของเขาก็มีส่วนได้ส่วนเสียในการกระทำของเขาด้วยเพราะฉะนั้นถึงบอกไงคะว่าการจะทำผิดของที่ประเทศจีนอ่ะมันไม่คุ้มมันไม่คุ้มที่จะทำเลยจริงๆแค่อารมณ์ชั่ววูบ นะทีนี้ และที่สำคัญคือการระบบคมนาคมเขาก็สะดวกเนาะแล้วก็ มีกล้อง ซี ซี ที วี ติดอยู่ทุกมุม ของถนนทุกที่เลยนะเพราะว่าเอ่อ ถ้าสมมติว่าของหายคนหาย หรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยตามตัวกันได้แบบเร็วมาก ตำรวจมาถึงเร็วค้นหาเร็วทุกอย่างมันเร็วหมด เออคุณไม่มีทางหนีได้เลยอะจับได้แบบรวดเร็วมากนะอันนี้ก็คือมันเป็นความปลอดภัยที่ประเทศจีนที่เขารู้สึกว่ากังวลว่าเออถ้าฉันไปแล้วฉันไปหายตัวอะไรที่ประเทศไทยอะ จะมีคนตามตัวฉันเจอไหม ฉันถูกทำอะไรที่ประเทศไทยฉันจะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่คนจีน worry ไงคะเพราะว่ามันเหมือนกับประเทศเขามันเร็วอะแล้วมันก็ เอ่อ ได้รับความเป็นธรรม คือนอกจากนี้นะคะ ถ้าเราได้มาอยู่ที่ประเทศจีนเนาะเราได้มาดูหนังจีน ซีรีส์จีน ส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์นะคะ แล้วภาพยนตร์ที่มันเป็นแบบหนังสงครามหนังต่อสู้ มันก็จะมีเรื่องของการ เนาะเขาก็เป็นการยกตัวอย่างการค้ายาเสพติดนะการลักพาตัว แล้วยังไงก็ไม่รู้นะมันมีมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศไทย มันต้องมีความเป็นแบบไทยเทาอะภาพลักษณ์อะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเราอะก็ดูหนังจีนหลายเรื่องภาพยนตร์จีนหลายเรื่องนะแต่พอเกี่ยวกับการลักพาตัวยาเสพติดเอยหรือแบบ เออเกี่ยวกับการ อะไรสักอย่างที่มันเป็นข้ามชาติอะ ไม่พม่าสามเหลี่ยมเอ่อสามเหลี่ยมทองคำไทยลาวเนี่ยอะโซนบริเวณน่ะ เขาก็จะหยิบยกมาเป็นเคสตัวอย่างแล้วก็มีหนังบางเรื่องเนาะอันนี้พูดจากเรื่องจริงนะเพราะไปดูมาแล้วก็คือ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอร์รัปชันเอ่อคอร์รัปชัน อยู่เบื้องหลังคอร์รัปชันยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือตำรวจ ทหารหรือนักการเมืองอ่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็ไม่รู้เอามาจากเรื่องจริง หรือว่าอะไรนะเออ มันก็เป็นลักษณะมาฉายเป็นภาพลักษณ์แบบนั้น ทีนี้เรากำลังจะบอกว่าอะไรเรากำลังจะบอกว่า คือพอฉายอ่ะในสื่อมันออกไปอย่างนั้นอ่ะมันก็ติดอยู่ในภาพลักษณ์มันติดอยู่ในสมองของคนที่เสพสื่อเนาะก็มองว่าเออภาพลักษณ์ของไทยมันน่าจะเป็นอย่างนั้น คุณไม่สังเกตเห็นหรอมันจะมีแบบว่าเวลาคนจีนเนาะเวลาไม่รู้ว่าตอนนี้ยังทำไหมนะแต่สมัยก่อนนานมาแล้ว และเพื่อนนั่นแหละคนจีนที่ไปประเทศประเทศไทยอ่ะจะเข้าตม.ต้องแบบมีทิปเงินให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยอ่ะ ซึ่งเราบอกว่าฮะจริงเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเราใส่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคือก็บอกว่าใช่นักท่องเที่ยวทุกคนอ่ะต้องทิปเงินให้กับเอ่อตม.ให้กับตำรวจ ทุกคนเลยคนละสี่สิบ ห้าสิบบาทยี่สิบบาทอะไรก็ไม่รู้นะก็เห็นเล่าให้ฟังอย่างนั้น คือไอ้ตรงนี้ คือใครพาทำ หรือ เอ่อมันเป็นค่านิยมอะไรหรือเปล่าแล้วแล้วยิ่งเราทำเรารับอ่ะมันก็ยิ่งทำให้ประเทศจีนน่ะเอาในส่วนตรงเนี้ยมาเป็น แบ็กกราวด์ในการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์ที่มันเป็นในลักษณะเชิงเป็นไทยเทาแบบนั้นด้วย ทีนี้ เรากำลังจะบอกอะไรเรากำลังจะบอกว่าพอเรามันมีภาพความจำแบบนี้ เกิดขึ้นแล้วในสังคมจีนว่าเราอ่ะก็เหมือนแบบเออประเทศไทยเป็นลักษณะแบบเอออิสระเสรีแล้วก็ คือก็มีคนที่มีสีอยู่เบื้องหลังอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้พอมีเหตุการณ์ที่แบบเออมีการควักอวัยวะไปขาย มันก็ทำให้คนจีนตื่นตระหนกได้ง่ายว่าเออเห็นไหมประเทศไทยมันไม่ปลอดภัยมันเหมือนหนังเลยที่เราดูกันนะมันใช่เลยแหละมันมาจากเรื่องจริง ก็อินเข้าไปอีกอินเข้าไปเป็นสิบเท่าร้อยเท่าก็ไม่ได้อยากมาเที่ยวกันนะคะเพราะว่าหนึ่งภาพความจำมันมีอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วมันเกิดแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่จุดชนวนได้ง่าย และหรือในบางกรณีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันอาจจะเป็นการแบบว่าใส่พริกใส่ขิงบางทีอินฟลูเอนเซอร์ของจีนก็เอามาขยายต่อนะหรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปเที่ยวประเทศไทยเยอะไปแล้วนะเราต้องลดจำนวนหน่อยละเที่ยวในประเทศหน่อย ก็เริ่มเอาจุดเนี้ยมาขยายให้มันเป็นภาพที่น่ากลัวยิ่งขึ้น พอขยายมากแล้วมันเป็น การที่แบบแชร์ไป เยอะทั้งประเทศก็เกิดความหวาดกลัวแล้วก็ไม่อยากมาเที่ยวที่ประเทศไทย คือด้วยความที่คนจีนเขาเขาเป็นคนในความรู้สึกเรานะเราบอกว่าเราเรามองว่าคนจีนค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ขี้กลัวอยู่แล้ว เป็นคนที่เออไม่กล้ายิ่งถ้าไม่เคยออกนอกประเทศก็จะมีความรู้สึกว่าประเทศของฉันปลอดภัยที่สุดเที่ยวที่ประเทศจีนดีที่สุดไม่มีที่ไหนปลอดภัย ประเทศของเราปลอดภัยที่สุดเที่ยวประเทศไทยคุณอาจจะแบบว่าไม่มีชีวิตรอดกลับมาอวัยวะหายไปอะไรประมาณนี้โหมีถึงกระทั่งแบบเวอร์ชันนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้น คือเราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก เขาก็เป็นลักษณะ nature เขาธรรมชาติของเขาก็เป็นคนแบบกลัวแบบนี้อยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยออกนอกประเทศใช่ไหมคะสิ่งที่เราจะทำได้ปรับได้ถ้าเราอยากดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาเที่ยวที่ประเทศไทยมากยิ่งขึ้นเราควรทำอย่างไรอันดับแรกเลยค่ะคือความปลอดภัย ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะคะแล้วก็ในเรื่องของการควบคุม การโดยสารการคมนาคมต่างๆเราจะเห็นได้ว่า คือราคามันควบคุมไม่ได้อะในประเทศไทยใครอยากจะเรียกเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าไป เขาเรียกว่าอะไรเข้าไปจัดการในตรงนี้ได้เลยอะ อยากจะเหมาอยากจะเหมาเป็นพันสองพันก็เหมา อยากจะแบบคือไม่มีราคาที่ตายตัวนะฮะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคน เอ่อเป็น local ของคน พื้นที่นั้นว่าจะเรียกเท่าไหร่ก็เรียกได้บางทีเรียกคนไทยอีกราคาหนึ่งเรียกต่างชาติอีกราคาหนึ่ง มันก็ทำให้รู้สึกว่านักท่องเที่ยวถูกเอาเปรียบ อืมแต่ถ้าเราอยู่ประเทศที่ประเทศจีนน่ะ มันไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นคือถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรัฐก็เข้าไปควบคุมไป ถ้ามีคนฟ้อง หรือถ้ามีคนแจ้งเนี่ยก็จะมีคนไปดำเนินการนะไปดำเนินเรื่องราวแล้วก็จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันหายไปเพราะฉะนั้นคิดว่าสิ่งที่คนไทยอาจจะต้องปรับเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ การไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวในเรื่องของราคา ทำการท่องเที่ยวให้มีความปลอดภัยในทุกๆที่แล้วก็การคมนาคม transportation ที่มัน เข้าถึงง่ายประหยัด นะคะปลอดภัย สิ่งนี้ก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศของเรามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญ เมื่อเราทำสิ่งตรงนี้มันปลอดภัยแล้วมันถูกและมันเข้าถึงในทุกๆที่ และเราก็สื่อสารออกไปสู่โลก อื่นๆนะคะแล้วเราก็สื่อสารออกไปสู่ประเทศอื่นๆว่าเออตอนนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยของเราอ่ะมันปลอดภัยแล้วนะอยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเราได้แล้วให้มันเป็นระบบนะคะคิดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากมายมหาศาลโดยไม่จำเป็นต้องดึงดูดเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน เราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบชาติอื่นๆได้เช่นเดียวกันเพราะว่า เพราะอะไรถึงพูดอย่างนั้นเราไม่ต้องไปเล็งเห็นไม่ต้องไปเล็งเป้าว่าเราจะต้องดึงดูดเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน มีนักท่องเที่ยวอื่นที่เขามีเงินและต้องการที่จะมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวจีนเอ้ยกลับมา อยากท่องเที่ยวที่ประเทศไทยละ แต่รัฐบาลเขารู้สึกว่าเอ้ยท่องเที่ยวประเทศไทยเยอะเกินไปละ เขาไม่อยากให้ไป ก็อาจจะมี เอ่ออาจจะให้อินฟลูเอนเซอร์อันนี้ไม่รู้นะคะ ปล่อยข่าวอะไรบางอย่างที่ทำให้มีเกิดความรู้สึกกลัวในการไปเที่ยวที่เมืองไทย มันก็อาจจะมีข่าวอีกแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าชะล่าใจ โดยมองว่าเราต้องดึงนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนกลุ่มเดียวนะ เราสามารถดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะ โดยการที่ เอ่อให้เขาเห็นว่าประเทศไทยมีที่เที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ น่าท่องเที่ยว ผู้คนเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความช่วยเหลือ และที่สำคัญราคาถูกปลอดภัย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็คาดหวังว่าประเทศไทยของเราก็จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวที่ประเทศไทยได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลในอนาคตต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย